ตอนนี้นักเรียนมาร่วมกิจกรรมศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนานะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 15 นักเรียนมากันทั้งหมดกี่คน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 มา 11 คนนะครับ ครูจะ พาพวกเราทำกิจกรรม ชนกันกับกิจกรรมของชุมชน นะ ครูจะทดสอบสมาธิของพวกเรานะครับที่มานั่งสมาธิในวันนี้ก็มีกิจกรรม ชุมชนด้วยกิจกรรมของพวกเราด้วยนะมีทั้งหมด2กิจกรรมด้วยกันนะ เพราะฉะนั้น การทำความดีนี่ ไม่ต้องมีเกี่ยวกับเรื่องมีกิจกรรมอื่นมาชนก็ไม่เป็นไร นะยงยุงขยับเข้ามาขยับติดหน่อยยงยุงถ่ายกล้องมันไม่ชัด นี้ในวันนี้นักเรียนมาทำกิจกรรมก็คือมาร่วม นั่งสมาธิอย่างนี้ก็ถือว่าได้บุญได้กุศลมากเลยนะครับ ในวันนี้จะไม่กวาดเพราะว่าเราจะพาทำอย่างอื่นแทนนะครับ ทำกิจกรรมสวดมนต์แทนกวาดเพราะว่า ชาวชุมชนก็พากันมากวาดแล้วเพราะว่าเขาจัดงานใหญ่ที่ในวัดนะคืองาน ส่งน้ำพระธาตุนะครับ ส่งน้ำพระธาตุเป็นประจำปีเพราะฉะนั้น พวกเราก็เลยไม่ได้กวาดเพราะว่าพี่น้องชาวบ้านได้กวาดแล้ว จึงพานักเรียนทำกิจกรรมอื่นแทนก็คือกิจกรรมนั่งสมาธิกิจกรรมสวดมนต์นะครับ กิจกรรมสวดมนต์ก็จัดเข้าไปในเรื่องเกี่ยวกับบุญกุศลนั่นเอง บุญกุศลก็คือ บุญกิริยาวัตถุ3อย่างบุญกิริยาวัตถุ3มีอะไรบ้างก็คือมีทานามัย บุญเสร็จด้วยการบริจาคทานมีความเสียสละอย่างที่เรามาในวันนี้เรียกว่าเป็นนักเสียสละ นะ และก็ตอนนี้ดูได้เลยว่าทุกคนก็ตั้งอกตั้งใจทำดีเนาะสุดยอดเลยนะครับ ทานามัยบุญเสร็จด้วยการบริจาคทานหรือว่าการเสียสละและก็ ทานามัยและก็ศีลมัยศีลมัยก็คือบุญเสร็จด้วยการรักษาศีล นักเรียนก็ได้รักษาศีล ทานามัยศีลมัยและก็ภาวนามัยตอนนี้นักเรียนก็ทำภาวนา ก็คือภาวนามัยบุญเสร็จด้วยการเจริญภาวนาเพราะฉะนั้น การนั่งสมาธิของนักเรียนเนี่ย จะ ตอนนี้มีเสียงมาแทรกแต่นักเรียนก็บอกว่าจะต้องมีสมาธิแน่วแน่ ไม่มีการ เรียกว่าจิตใจฟุ้งซ่านอะไรเลย เพราะว่าเราจะทดสอบสมาธิของเราว่าเราแน่วแน่ไหมถึงจะมีเสียงมีอะไรมารบกวน มาเป็น นิวรธรรม สำหรับการนั่งสมาธิเราก็ไม่เอ็นเอียงไปในสิ่งนั้นด้วย ถือว่าเราเป็นคนที่มีจิตใจที่เป็นสมาธิแน่วแน่เนาะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะต้อง ทดแทนการสวดมนต์แทนนะครับสวดมนต์ แทนกวาด ซึ่งปกติเราต้องกวาดด้วยมีสองกิจกรรมแต่วันนี้เราไม่กวาดเพราะว่าชาวบ้านหรือว่าพี่น้องชุมชนกวาดแล้ว เราจึงมาทำเรื่องเกี่ยวกับสวดมนต์แทนนะครับ ตอนนี้นักเรียนก็นั่งสมาธิได้พอสมควรก็ถือว่านักเรียนก็ได้บำเพ็ญภาวนามัยก็คือบุญเสร็จด้วยการเจริญภาวนา อันนี้บุญกุศลจะส่งผลให้พวกเราได้มาร่วมกิจกรรมทุกวันเสาร์ นะศูนย์ศึกษาพุทธศาสนา ในวันนี้ก็ได้จัดให้นักเรียนได้มีความสุขในธรรมได้มีความสุขในวัดวาอารามในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ ทุกเวลานาทีได้บุญได้กุศลหมดเลย เป็นบุญเป็นกุศลทั้งหมดเลยที่นักเรียนมาในวันนี้นะ เพราะฉะนั้นนักเรียนได้นั่งสมาธิพอสมควรแล้วจะให้นักเรียนได้ ออกจากสมาธิเนาะเพราะว่าก่อนจะสวดมนต์ต้องมีสมาธิก่อน นักเรียนทุกคนนั่งคุกเข่านะครับนั่งคุกเข่าเลยแล้วก็ประนมมือนะครับตอนนี้เราจะเข้าบทสวดมนต์แล้วนะ อันนี้นักเรียนไม่ได้กวาดวันนี้ก็ได้เอาสวดมนต์แทนกันแล้วกันเนาะ นักเรียนว่าตามครูนะครับ ยกมือนะครับตอนนี้มีเสียงอะไรไม่เป็นไรหรอกนะ เป็นได้บุญด้วยเสียงได้บุญด้วย นักเรียนว่าตามครูนะครับ อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สกาเรนะ
พุทธัง
พุทธัง
ปูเชมะ
ปูเชมะ
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สกาเรนะ
ธัมมัง
ธัมมัง
ปูเชมะ
ปูเชมะ
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สกาเรนะ
สังฆัง
สังฆัง
ปูเชมะ
ปูเชมะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ครับ อย่าเล่นนะครับอย่าเล่นนะสวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ครับ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
ครับ นักเรียนนั่งพับเพียบเลยนะครับนั่งพับเพียบเลยเนาะทุกเวลานาทีถ่ายทอดสดตลอดเวลานะครับนักเรียนบางคนที่เขารู้นี่เขาจะรู้เลยว่าตอนนี้อยู่ในกล้อง วิดีโออยู่นักเรียนที่มีสมาธิดีนี่จะไม่ใส่ใจไปทางอื่นมีสองคนก็คือปัทวีกับใครนะ ชื่ออะไรนี่คนนี้ชื่ออะไร ทิติปัทวีทิตินี้เขาไม่รู้เลยว่าตอนนี้เขากำลังถ่ายทอดสดอยู่ทั่วประเทศทั่วโลกเขาก็ยังฝ่าฝืนอยู่นะ ให้นักเรียนอย่าไปมองทางอื่นนะมาทางนี้นะครับมองมาทางนี้ คนที่เป็นผู้ใหญ่เขารู้เลยนะ จิตใจเขาจะไม่วอกแวกนะอันนี้ นั่งพับเพียบครับนั่งพับเพียบ นั่งพับเพียบดูตัวอย่างนะเด็กผู้หญิงทุกคนเขาเรียบร้อยหมดแล้วนะ ตัวอย่างมีนะครับ ตัวอย่างมีคือเขานั่ง เป็นสมาธิ นะ ชื่ออะไรนะชื่อปัทวีปัทวีกับ ทิติใช่ไหม นั่งแยกกันครับปัทวีไปนั่งทางโน้น ปัทวีนั่งฝั่งโน้น แต่อันนี้มานั่งทางนี้อันนี้จะตามเขาไปเหรอจะตามเขาไปเหรอ นั่งเหมือนเดิมขยับมาใกล้ๆนี้ขยับมาใกล้ๆนี้ นั่งมาทางนี้มองมาทางนี้ นั่งมาทางนี้มองมาทางนี้นั่งเหมือนเดิมนั่งเหมือนเดิมขยับมาตัวนี้ขยับมาติดๆนี้ นะ คนที่ เขาเรียกว่า เป็นผู้ใหญ่นี่เขาจะรู้ว่าตอนนี้แบ่งเวลาไม่เป็นแบ่งเวลาเป็นไม่เป็นเพราะฉะนั้นเรามาในวันนี้เพื่อฝึกพวกเราว่า เราจะมีสมาธิในการ ทำกิจกรรมไหมนะทีนี้ครูจะให้พวกเราสวดต่อเมื่อกี้เราสวด เมื่อกี้มีสองคนที่คุยเมื่อกี้ทำให้เสียสมาธิเลยนะ เอาว่าตามครูนะครับ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธ
สัมพุทโธ
วิชชา
วิชา
จารณะสัมปันโน
จารณะสัมปันโน
สุขโต
สุขโต
โลกวิทู
โลกวิทู
อนุตตโร
อนุตตโร
ปุริสธรรม
ปุริสธรรม
มสาราธิ
สาราธิ
สัทธา เทวมนุษสานัง
เทวมนุสสานัง
พุทโธ
พุทโธ
ภควาติ
ภควาติ
นะครับเราจะตั้งใจนะครับที่จะได้ ทำกิจกรรมด้วยกัน ว่าตามครูนะครับ องค์ใดพระสามพุทธ ว่าตามครูครับ สุวิสุทธสารดาน ตัดมูลกะเลศมาร บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกรรมจร องค์ใดประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคาการดาน ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้โศกเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักร สุจราชวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนโจประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาลาบาบำเพ็ญบุญ ข้าขอปนดน้อม ศีลกลาบังคมคุณ สามพุทธการุณ ยาภาพนานิรันดร กราบ <coughs> สวาคาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนายิโก ปัจจตัง เวทิตาโพ วินโยหิติ นักเรียนตั้งใจนะครับเดี๋ยวจะจบแล้วนะครับ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดูดดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำได้นับโดยมากพ้น เป็นแปดพึ่งโยน และก้าวกับทางนฤพาน ส้มยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร วิโสธพิเศษสุขใส อีกทำต้นทางคันไล นามขนานขานไข
ทดสอบ 1 2 3 4 5 7 8 9
ปฏิบัติปริยัติเป็นซอง
2 3 ทดสอบ 1 2 3
คือทางดำเนินดุจจะคลอง
ทดสอบ 1 2 3 4
อันล่วงรู้ปอง อย่างโลกอุดรโดยตรง
1 2 3 4
ถ้าข้อโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา กราบครับกราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทาง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสาปุคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลี การณิโย อนุตตรัง ปุญญาเขตัง โลกัสสาติ ทรงได้สาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แด่องค์สมเด็จพระขวาน เห็นแจ้งจตุสัจเศษบัน ลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าสือปอง บ่มิลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันภัย สร้างแด่โลกาย และเกิดพิบูลโพลพร สมยาอารทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเรือตรา ข้าขอนบหมู่พระสรา พกทรงคุณา นุคุณประดุจรามพาน ด้วยเดชบุญค่าอภิวาน พระไตรรัตน์อาน อุดมดิเรกดิดัดสาย <coughs> ขอจงขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกราบเสื่อมสูญ นักเรียนกราบ ตอนนี้เราได้สวดทั้งหมดมี พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีทั้งหมด3บทด้วยกันแทนที่เราจะกวาดวัดแต่เรามาสวดมนต์แทนนะครับ นักเรียนแผ่เมตตาเสร็จแล้วถึงจะกราบพระได้นะครับ แผ่เมตตานะครับ แผ่เมตตา แผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยการทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานาง ปาริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัย ทั้งสิ้นเถิด เสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนกราบพระ พร้อมกันเลยนะครับว่าตามว่าพร้อมกันเลยนะ พร้อมกันเลยนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ